สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสวนกล้วยกันหญ้าขึ้นรกครึ้มเชียว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันผมไปทำสวนกล้วย สวนใหญ่นะครับ สวนนี้ก็เลย ไม่ได้ มาดูหญ้าปล่อยให้เด็กมาดู วันนี้เราจะมา พูดถึง วิธีการห่อค้ำกล้วยนะครับ ค้ำกล้วย ก็ หลักๆนะครับ การค้ำมี มีค้ำอยู่หลายวิธีนะครับ อันนี้ผมดูต้นนี้จะเอียงๆนะครับ เอียงๆ อันนี้คือเป็นการค้ำ แบบผิดวิธีนะครับ คือการค้ำจริงๆ เราจะต้อง ทำให้มันถูกวิธี เหมือน เหมือนต้นนี้นะครับ การค้ำเราจะมัด สองจุดนะครับ จุดหนึ่งคือนี่นะครับ จุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งคืออันนี้นะครับ เป็นสองจุดแล้วก็ จุดที่สำคัญ ก็คือนี่เลยครับ เราจะต้องดึง เครือกล้วยนะครับอันนี้นะครับ ดึงขึ้นไป ค้ำไปใส่ปลายไม้นะครับ อันนี้ จะทำให้ต้นไม่ไม่ล้ม นะครับ เพราะว่า ถ้าเรา มัดแบบไม่ค้ำ ถ้าเรามัดแบบไม่ค้ำเครือกล้วยเนี่ยนะครับ เครือกล้วยก็จะเป็นตัวถ่วงให้ให้ล้มลงมานะครับ หลายๆต้น คือครั้งแรกที่ผมมัดก็จะมัดแบบแบบจุดเดียวนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน พอ มันจะแก่แล้วมันก็จะ ล้มนะครับ ล้มล้มลงมาลักษณะอย่างนี้เลย อันนี้คือเป็นการมัดที่ค้ำที่ถูกผิดวิธีผมต้องมาเสริมอีกเยอะเลย แต่ว่ามันก็คงจะสุกแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาค้ำแบบ ที่เราว่ากัน คือค้ำด้วยไม้ไผ่ลำเดียวแต่ว่ามัด ต้องมัดหัวมัดท้าย แล้วก็มัด ดึงเครือ เดี๋ยวผมจะ มาสาธิต ต้นนี้ดูนะครับ ต้นนี้นะ ต้นนี้ก็แก่แล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสาธิตกัน โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกเราเลือกไม้ไผ่กันนะครับ ไม้ไผ่ แล้วก็หามุมเข้านะ หามุมเข้า หลุมลงไปก่อนนะ วิธีการเราขุดหลุมลึกสักหนึ่งฝ่ามือนะครับ แล้วก็เอาเสาต้นนี้ลงไป นี่ไม่โอเค นี่นะครับ นี่กัน วิธีการเลยนะครับมัด มัดตรงนี้ก่อน นี่ครับพอมัดเสร็จก็ดันต้นกล้วยไป ดันต้นกล้วยไปดัน ดัน เสา เราให้มันเข้าหาต้นกล้วยนะครับแล้วก็ มัดอย่างนี้ ดึงมา กะว่าให้มัน พันได้นะครับ แล้วก็มัด แล้วก็ที่สอง จะขึ้นประประมาณช่วง ปลายๆนะครับคอมัน ครับปอ ปอที่สอง นี่เลยครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มัด รั้ง ข้างบน อันดับแรกมัดที่ปลายไม้ก่อนนะครับปลายไม้ไผ่เนาะ ลงมา ดึงลงมานะครับแล้วก็ มาจับที่เครือ ยกเครือขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เตรียมเชือกไว้ แล้วก็ ยกเครือขึ้น นิดนึง กะว่าให้น้ำหนักมันไม่ถ่วงมากนะครับ โอเค เราก็ มัดไว้ เสร็จแล้วก็ โอเคนะครับ ทีนี้ น้ำหนักมันก็จะไม่ได้อยู่ที่ ที่ต้นละ น้ำหนักมันจะอยู่ที่เชือกเส้นนี้นะครับเชือกเส้นนี้ ที่เราดึงขึ้นไปเนี่ยนะครับเชือกเส้นนี้ที่เรามัดไว้ ทีนี้ต้นมันก็จะไม่มีปัญหาละ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเรามาห่อกัน มาแล้วครับถุงเรา อันนี้ถุงมันจะเป็นถุงสีฟ้านะครับ จะมีซับใน เดี๋ยวเราสวมขึ้นไปเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือถุง ฟอยล์นะครับกันความร้อน ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ก็แล้วแต่แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนนะครับ บางคนก็ใช้ ถุงฟอยล์ หรือไม่บางคนก็ใช้ถุงสีฟ้าอย่างเดียว แต่อันนี้เรา ใช้สองสองอัน จะเทสดูว่ามันจะดีไหม แล้วก็มัดปากนะครับ ให้แน่น นี่แหละครับ เป็นอัน เสร็จพิธี ตบมือสิครับรออะไรครับ โอ้ นี่นะครับจัดระเบียบ สักนิดนึง ไปเดี๋ยวเราไปห่อ ถุงต่อไป ก็ สรุปว่าแบบนี้จะดีที่สุดนะครับคือมัด สรุปว่าแบบนี้นะครับคือมัด มัดตรงนี้ประมาณ กลางๆลำต้นแล้วก็มัดปลาย แล้วก็ที่เหลือก็คือดึง ทะแยงขึ้นไป